เมื่อทำการลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปตั้งค่าบริษัทกันค่ะ ที่โปรแกรมนะคะ เมนูทางด้านซ้ายมือจะเห็นหัวข้อข้อมูลภายใน ให้คลิกที่บริษัทค่ะ ให้เลือกที่นี่นะคะ หลังจากที่คลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบข้อมูลต่างๆให้เรากรอกนะคะ ซึ่งมีดังรูปนะคะ มาดูส่วนแรกกันค่ะ ข้อมูลของชื่อกิจการนะคะ ตรงนี้จะใส่เป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษี สิบสาม หลักค่ะ แล้วก็ใส่เป็นชื่อบริษัทตรงนี้นะคะ ส่วนนี้นะคะ ก็จะใส่หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษี สิบสาม หลักค่ะ ต่อไปทำการกรอกชื่อบริษัทค่ะสำหรับที่อยู่สำหรับการออกเอกสารนะคะ ให้ใส่ข้อมูลดังนี้ค่ะ บ้านเลขที่ ที่อยู่ แล้วก็ชื่อถนนนะคะ ในส่วนของถนนนะคะ เราจะมีให้เลือกเป็นคำนำหน้าถนนค่ะ ให้คลิกที่นี่นะคะ มันจะมีถอจุด ถนน หรือว่าไม่แสดงก็ได้ค่ะในที่นี้จะคลิกเป็นถอจุดนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นส่วนของการเลือกคำนำหน้าจังหวัดค่ะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกการแสดงชื่อของอำเภอ จังหวัด แล้วก็ตำบลได้นะคะ โดยเลือกเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษ ในที่นี้ขอเลือกเป็นภาษาไทยนะคะ ส่วนของคำนำหน้าจังหวัดนะคะ ก็จะมีให้เลือกเป็นจอจุด จังหวัด แล้วก็ไม่แสดงค่ะ ในที่นี้จะขอเลือกเป็นจังหวัดกรุงเทพนะคะ ซึ่งคำนำหน้าจังหวัดก็จะไม่แสดงค่ะ ต่อไปคำนำหน้าอำเภอ เรามีให้เลือกเป็นอจุด อำเภอ เขต แล้วก็ไม่แสดง เนื่องจากว่าเราเลือกจังหวัดเป็นกรุงเทพ เราจึงเลือกเป็นเขตนะคะ จากนั้นเลือกเขตค่ะ หรือว่าคืออำเภอนั่นเองนะคะ ต่อไปจะเป็นคำนำหน้าตำบลหรือว่าแขวงนะคะ ในที่นี้ก็คือจะมีตอจุด ตำบล แขวง แล้วก็ไม่แสดงค่ะ ขอเลือกเป็นแขวงนะคะ แล้วก็มีรหัสไปรษณีย์ให้กรอกค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ทำให้ลูกค้าสามารถติดต่อเราได้ค่ะ ก็มีเบอร์โทรแล้วก็อีเมลนะคะ สามารถใส่เบอร์โทรได้ค่ะ ให้กรอกดังนี้เลยนะคะ แล้วก็กรอกอีเมลค่ะ ต่อไปจะเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ตรงนี้มีให้เลือกค่ะ ก็จะเลือกเป็นได้จดทะเบียนภพยี่สิบ หรือว่าไม่ได้จดทะเบียนแบบภพยี่สิบนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อทำการกรอกข้อมูลเรียบร้อยครบถ้วนแล้วนะคะ ก็ให้คลิกกดบันทึกค่ะ คลิกที่นี่เลยค่ะ ซึ่งก็จะพบว่าข้อมูลที่เราทำการกรอกไว้เมื่อกี้นะคะ อยู่ในระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าหากจะแก้ไขก็สามารถแก้ไขได้ที่นี่เลยค่ะ แล้วก็กดเซฟเหมือนเดิมเลยนะคะ
กด subscribe ได้ที่ FREVATION และยังสามารถติดตามเราได้ที่ Facebook Leceipt Official Line at Leceipt ดับเบิลยู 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 ดอท Leceipt ดอท คอม อีเมล support at leceipt dot com และโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด เก้า แปด ห้า ห้า ห้า